มาแล้วสวัสดีทุกคนได้บอลครับ ดีครับผมโหผมยุ่งไปหมดเลยยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม World of Tanks กันอีกแล้วโอ้ กลับมาคราวนี้กลับมาทั้งทีหนึ่งก็ต้องมีการแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่กันหน่อยเพื่อบางคนไม่เคยเล่นบางคนไม่รู้จักซะแล้วเฮ้ยนี่เป็นเกมอะไรกันเนี่ยมันควรเล่นยังไงมันน่าเล่นตรงไหนแล้วมันยังเป็นเกมฟรีอีกด้วยนะคุณผู้ชมใครที่พลาดเกมนี้ในช่วงแรกๆนี่ผมบอกเลยช่วงนี้นี่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังสำหรับไอ้พวกมือใหม่ทั้งหลายเลยที่เพิ่งมาเข้ามาติดตามและเพิ่งมารู้จักกับตัวกูคนนี้เดี๋ยวได้รู้จักแน่เอาแล้วก็ใครที่ยังไม่โหลดเกมนี้ก็อย่าลืมลิงก์อยู่ข้างล่างกันเลยนะรีบโหลดกันให้ไวเลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้เนี่ยใครที่ไม่มีรถถังเนี่ยก็จะมีโค้ดให้ด้วยนะผมจะบอกโค้ดแล้วก็เติมแล้วก็ได้อะไรไป Huge Tank Arsenal หรือคลังแสงขนาดใหญ่ที่มีรถถังพิฆาตปืนใหญ่รถถังเบากลางและหนักเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจากเยอรมนีสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นจีนอังกฤษฝรั่งเศสสาธารณรัฐเช็กโปแลนด์อิตาลีสวีเดนโอ้โหเยอะโคตรคุณสามารถอัปเกรดรถถังได้ตามที่คุณต้องการกันเลยไม่ว่าคุณจะอัปเกรดอะไรนะนะเนี่ยสามารถอัปเกรดรถถังแล้วก็ปืนใหญ่โอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียวแต่งได้ทั้งหมดเลยวิธีการเล่นของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่คุณจะเล่นยังไงกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปชนรถถังคันอื่นไม่ว่าจะเป็นการไปยิงต่อหน้าต่อตาเขาหรือว่าเป็นการมีกลยุทธ์ที่สอดเสียดแขวนคอและพาพวกเขาออกไปโจมตีจากระยะไกลด้วยรถถังมากกว่าห้าร้อยห้าสิบคัน โคตรจะเยอะรถถังเยอะจัดๆโดยในตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็การเล่นเกมปกติอัปเดตเนื้อหาเป็นประจำรวมถึงยานพาหนะแผนที่ภารกิจประเทศและอื่นๆอีกมากมายมีวิธีการเล่นใหม่ๆอยู่เสมอ Massive Battle การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่แผ่ออกไปในทุ่งโล่งปืนเขาสูงชันแอบผ่านป่าฉีกทะเลทรายและเลือกการต่อสู้ของคุณในเขตเมืองอุตสาหกรรมรวบรวมเพื่อนร่วมทีมวางแผนการรบและทำลายการแข่งขันในสนามรบกว่า สี่สิบ รายการด้วยภาพที่น่าทึ่งและฟิสิกส์เกมขั้นสูง Free to play the right way หมายถึงทักษะที่ชนะการต่อสู้ไม่ใช่เงินเข้าร่วมเกมออนไลน์ฟรี ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือโปรเข้าร่วมสัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นเช่นเดียวกับผู้เล่นมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนและโต้ตอบกับชุมชนนักเล่นเกมทั่วโลกที่แบ่งปันความหลงใหลในตัวคุณ History Meet Action ความแม่นยำและแรงบันดาลใจในอดีตหมายถึงโมเดลที่แท้จริงและลักษณะของยานพาหนะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นผู้บัญชาการตัวจริงเสียงจริงนี่ดูโคตรจะเหมือนจริงและมันก็เหมือนเอ่อรถถังที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ด้วยนี่ตัวอย่างไอ้คันนี้เลยนี่มันมีจริงๆลองไป search ไอ้ Google ดูก็ได้แบบนี้เลยรูปแบบนี้เลยรับประสบการณ์ปรับเปลี่ยนและอัปเกรดรถถังของคุณทำให้พวกเราเนี่ยเป็นผู้บัญชาการรถถังตัวจริงที่มีส่วนร่วมในการลุกที่เต็มไปด้วยเกราะ <laughs> พร้อมได้ยิงกันละดูดิผู้คนนั่งดูรถอันนี้กันเลยเนี่ยเห็นไหมผู้บัญชาการกำลังปิกนิกกันอยู่อย่าลืมปรับแต่งโครงสร้างรถถังของคุณให้พร้อมและเข้าไปท้าทายความตื่นเต้นเร้าใจในเกมกันได้เลย <laughs> แม่แต่รอบนี้เราก็ต้องมากับเพื่อนนะเพราะเคยมาเล่นคนเดียวและรอบที่แล้วเนี่ยมาเล่นคนเดียวมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยพาเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วก็ต้องแอบบอกก่อนเลยว่าไอ้ที่มันยังเล่นไม่เป็นเลยเดี๋ยวต้องมีการติวเตอร์กันหน่อยนะว่าเล่นกันยังไงรถทุงรถถังเนี่ย อันน่ะเฮ้ยนี่มันรถถังโยชิสามร้อยโอ้โหโคตรเท่โคตรสปอร์ตดูรถถังเราสองคนเนี่ยแต่พี่แม่งดูเล็กๆกว่าผมนะพี่มัน
ความคล่องตัวมันสูงไง ตั้งสี่ร้อยยี่สิบเก้า
อ๋อ มันมันต้องมีแบบรถถังที่ทำคนละหน้าที่กันอย่างนี้
โอเค
เอาละเราเข้ามาในเกมกันแล้วโอ้โหนี่รถถังพี่โยชิพี่อยู่ไหนเนี่ย
ซ้ายมือสุดเลยมั้ง
พี่อยู่ซ้ายมือสุดเหรอทำไมผมไม่เห็น
ใช่ผมอยู่ซ้ายมือสุดเลยอะ
พี่วะ เอาเชี่ยเราก็อยู่ใกล้กันนี่หว่าเราหากันทำไมเนี่ย
จานอยู่ไหนอ่ะ
เชี่ยเราอยู่กันโคตรใกล้เลยนี่ไงผมอยู่ข้างๆพี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันแล้วเราจะไม่มีใครตายอ้าวพี่โยชิเราจะไปกันเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
มาพี่ตามมามาดีกว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราซ้ายมือนะพี่มันคนมันไม่ค่อยเยอะว่ะเราไปกระทืบมันดีกว่ารถถังเราเป็นสายที่แบบเป็นแรงๆนะมันรถมันเบาพี่สบายๆพี่เรา
รถจานยิ่งเร็วกว่ารถผมอีก
ใช่ก็วิ่งพอนะพี่วิ่งอะไรผมวิ่งสี่สิบห้าห้าสิบแล้ว
สามสิบเอ็ดสามสิบไม่เกินสี่สิบอ่ะไม่ถึงอ่ะน่าจะสามสิบกว่า
อุ้ยเฮียแม่พี่รถ พี่แม่งต้องไปทำรถทำเครื่องมาเนี่ยรถผมเร็วกว่าเยอะเลยอะ
เหมือนจะเห็นข้างหน้าเลยอ่ะจริงเราอยู่ที่บ้านเฉยๆก็ได้นะ
ไอ้พวกนี้มัน น่าดิเฮ้ยมีคนมาพี่มีคนมาขวามือพี่ยิงมาเลยมึงไปไหนพี่อยู่นี่ก็ยิงก็ได้นะ
อุ้ยเหี้ยข้างหน้า
เกียติดเกาะติดเกาะพี่ต่อยมาก่อนพี่ต่อยมาก่อนพี่ต่อยมารถมันเยอะ
ข้างหน้าอุ้ยยิงไกลจังวะ
อุ้ยพี่โดนยิงอุ้ยอุ้ยไฟไหม้อุ้ยอุ้ยไฟไหม้อุ้ยอุ้ยเชี่ยแล้วกูจะระเบิดไอ้รถเด็กเปรตมันมานี่แล้วพี่มันมานี่แล้วยิงมาเลย โดนโดนไปนิดนึงโดนไปนิดนึงโอ้มันยิงไฟไปโดนเพื่อนเพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเรายิงอยู่
โดนโดนโดน เป็นห้าวมันห้าวมันห้าวมันห้าว
มันแอกไงมันแอกไงเพื่อนมึงตายหมดแล้วดิไอ้เหี้ยมึงเลยมากวนตีนเนี่ยพี่พี่เลือดเยอะพี่พี่นำไปดีกว่าผมว่านะ
อุ้ยมันยิง
พี่นำไปไม่มีใครจับพี่แน่นอนเลยไปเพราะเราอยู่ในเกมไงลุงคนนั้นไม่ตามมันหรอกไม่
ได้ วิ่งตามโขดหิน วิ่งตามซอกซอยเราจะรอด
ใช่
เหรออุ้ย
ใครมันยิงวะเฮ้ยพี่อยู่อยู่ตรงหินไหมพี่ผมว่ามันซุ่มพี่พี่ชิบหายแล้วพี่ถอยมาก่อนพี่พี่วนวนรถเลยวนรถเลยวนรถเลย
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
วนวนวนเลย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 อ่ามามากลับกลับก่อนกลับก่อนพี่กลับมาก่อนเฮ้ยไงตัวหนึ่งพี่เห็นป่ะพี่
แย่แล้ว เห็นแล้ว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 
นะปืนยิงมันนี่ปืนยิงมันเดี๋ยวผมติ๊กบอกให้โอเคทุกคน
โดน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 
คนเลงมานี่มาแล้ว
แตกแตกแตก
เชี่ยปืนผมแม่งแบบ โคตรสปอร์ตเลยมันยิงเชี่ยอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลยเฮ้ยนี่ไงพี่มันมาอีกแล้วเนี่ยไอไอรถ
โอ้ยนู่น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 
ไอเด็กเปรตมาแล้วพี่ไอเด็กเปรตมาแล้วเนี่ยมันลงไปข้างล่างแล้ว
ได้ได้แล้ว อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
นี่มันอยู่นี่หมดเลยพี่เนี่ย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 ยิงกันเลยยิงกันเลย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ไม่โดนเลยเฮีย
เฮ้ยพี่ขวามือพี่ขวามือมีคันหนึ่งแล้วมันกำลังบวกกันอยู่ช่วยเพื่อนเราหน่อย โดนโดน
โดน
โดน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 โอ้ยได้เว้ยเลยค่ะ มาว่ะ
สวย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 
เฮ้ยตีเราไม่เอาเรื่องพี่บุกเลยบุกเลยไปเลยพี่มันเลือดสายฟรีคันเองเฮ้ยพี่มันยึดฐานเราไอ้เหี้ย
บูเลยบูเลย นี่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 อุ้ย
รีบข้ามก่อนรีบข้ามก่อนเร็วๆเลยพี่ต้องไปแล้วมันยึดฐานเราอยู่ พี่ยิงไว้พี่ยิงไว้พี่ยิงไว้ผมกำลังไปนี่ผมมาถึงแล้ว
แตกสิ
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่จะระเบิดแล้วจะระเบิดพี่เอาหน่อยนิดนึงมึงมึงอย่าอะไรมึงยึดฐานกูยิงให้เละเลยพี่ผมอ้อมมาแล้วนะพี่มาบวกเลยพี่พี่มีลูกปืนป่ะที่มันได้สี่แปดแล้วว่ะ
กำลังไป
อุ้ยกูโดนยิง ช่วยด้วยพี่เร็ว เอ้ยไม่ตายไปเร็ว ผมยิงอยู่ โอ้กูแตกกูตายพี่ยิงเลยเร็วพี่ยิงมาดิ
ยิงอยู่
ไหน พี่ยิงไม่โดน มึงยิงไม่โดนโอ้ มึงยิงไม่โดน เอารอบนี้เราซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นของซ่อมของอำพรางอะไรทั้งหลายแหล่ไปเลยพี่ผมว่ารอบเนี้ยเราแม่งติดท็อปแน่นอนอะไป
ลุยกันเลยลุยกันเลย
ลุยกันเลยอันเนี้ยมันด่านเดิมพี่แต่เราอยู่แม่งคนละฝั่งผมว่าเราตามพวกพี่พรีเราไปดีกว่าฝั่งนู้นพี่คลิกเมาส์กลางเพื่อซูมโอ้มีบอกสอนหมดเลยว่ะมือใหม่เล่นสบายอะเกมเนี้ยแผ่นนี้นี่อัปเดตมาแบบเบิ่มๆเลย
ได้
บัมบัมมันน่ะ
เฮ้ยพี่เห็นป่ะ
ตรงกลางตรงกลางเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาทีด้าไอไอรถถังมาทีด้าวิจัดการมันดิ
ตรงนู้นนี่นี่ก็มีนี่ก็มี
อุ้ยคุยโดนยิงโดนยิงอุ้ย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 พี่ระวังนะดุดุนะ อุ้ยพี่ยิงมันโดนเลยเหรออุ้ยจะตายเลยโอ้โห
โดน
ตึง เฮ้ยตายผมผมผมยิงระเบิดผมยิงระเบิด
เรียบร้อย ไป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 นู่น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 
รถถังเวลสามพี่มันระเบิดเอ้ยมันมานี่คันหนึ่งว่ะ
จัด เฮ้ยจานไอ้ตรงมาติด้าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่มามามันมาสองมาสองพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโผล่หัวไปพี่ไม่มีที่แอบพี่ระวังมันจะยิงพี่ได้ทางนั้นนะ
ลากหัวคมคม
มานี่พี่มึงมึงมานี่นี่มันมายืนตรงนี้นี่มันมานี่มันมาตั้งตั้งลำตรงนี้พี่ประสบการณ์พี่ประสบการณ์ผมเล่นยันวิวสิบแล้ว
กำลังไปกำลังไป
แต่ผมลืมรหัส มันจะตายแล้วพี่ไปซ้ำเลยเร็วมันกินมาเลยไปเร็วไอ้คันนี้เออโอเคมันมีคันหนึ่งตามมาตามมามา เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมี นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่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 ไอ้ไอ้นี่ปืนมันแรงนะพี่ระวังนะ
ออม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 เลย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยมีเพื่อนมาแล้วพี่ออกมาเร็วเร็วเร็วปิดปิดปิด
ลากหัวคมคม
พี่มาพี่มาช่วยยิงเลยเร็ว มันมันยิงเพื่อนเราแรงพี่
ลากหัวคมคม
ยิงตูดมันพี่ยิงตูดมัน เนี่ยเราจอตูดไว้เนี่ย ผมจอตูดมันอยู่ มันตายแน่พี่ไม่ต้องกลัว เคียเพื่อนเราตายว่ะ
อุ้ย ปืนเหี้ยอะไรวะน่ะ
ตายตายพี่ตายแล้วตายแล้วเอ้ยเรารีบถอยก่อนพี่มันมันมีรถถังปืนอัตราจรพี่มันไอปืนยิงย้อยอ่ะ
ปืนโค้งอะเหรอ
เออไอ้ที่นี่โคตรโกงเลยเฮ้ยซ้ายมือสองสองคันพี่เราไปช่วยเพื่อนเราก่อน
โอ้ยนั่นจะเข้าไปทำไมน่ะ
นั่งไงมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วเอ้ยมันเข้าไปแล้วเอ้ยพี่ระวังหูมันยิงพี่
โอ้ยเหี้ยไม่โดน
เฮ้ยดุอย่างว่าไอ้เหี้ยแอบยิงกูเหรอ มึงยิงพวกกูเหรออ้าวตายแล้วโอ้โหเอ้ยตายแล้ว
โอ้มันเอา
พี่มามานี่ทางนี้มันเหลือสามคันพี่รถถังกันมันอะ
มันยึดมันยึดมันยึดมันจะไปยึดบ้านมันจะไปยึดบ้าน
ใช่มันจะไปยึดบ้านเราพี่เราไปยิงมันดีกว่าเรากำลังแอคแล้วว่าตอนเนี้ยเราแม่งโคตรแอคเลย
แล้ว
อันนี้มันแอบยาเอ้ยพี่พี่เราชนะแล้วตาเนี้ยเอาไว้พี่เหลือคันเดียวพี่
เลย
เหลือคันเดียวเขาเลย <laughs> ใจเอตัวเอง ใจเอพี่วิ่งใส่เลยพี่วิ่งใส่เลยโอ้โหมีเพื่อนเราวิ่งใส่ไปแล้วโอ้โหชนระเบิดเลยเฮียโอ้โหโคตรดุดุจัด ชนเลยแล้วกัน พี่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ยิงมันพี่บี้มันบี้มันยิงมัน ยิงมันอุ้ยผมโดนยิงพี่ช่วยโดนเลยเร็วเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยโอ้กูตายอ๋อ พี่ยิงมาดิพี่ยิงมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงมาดิยิงมาดิ
อยู่
เอาไปตายเลยพี่ยิงมัน
อยู่
damage มีแค่นั้นวะ
ไม่รู้
พี่ยิงไม่เข้าเลยโอ้มันยิงรัวจังวะ
เหี้ยรถถังยิงไม่ออก
พี่ยิงข้างหน้ามาหน่อยเล็งข้างหน้าเล็งข้างหน้าเออเออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเล็งไว้จุดเมื่อกี้นี้โอ้โหมันยิงแรงจัดเฮ้ยเดี๋ยวทีเดียวเราชนะแล้ว
อ๋อ
ยิงมัน
เจ็บหนักแน่นอน
พี่มันจะตายพี่
เจ็บหนักแน่นอน
พี่จะตายพี่จะตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยตายกู
โอ้ยเฮีย ชนะแล้ว
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเย้
ชนะ ไอ้สัตว์
เราชนะแล้ว อ่ะมาเข้าสู่สนามรบกันแล้ว
เดินหน้าเต็มกำลัง
ไปกันเลยมันไอ้ด่านนี้นี่มันใช่เมืองสตาลินกราดหรือเปล่าไม่รู้นะ
บางฉันทีเพื่อนๆ
โอ้ยอ้าอู้เอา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 
ล็อกเป้าหมาย
ตรงนั้นมีเอ้ยข้างอ้อยเหี้ยแล้วข้างหน้ามีข้างล่างกูก็มีผมหนีก่อนนะ
โอ้ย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 
ยี่พี่เรานี่ก่อนดีกว่าพี่ชิบหายแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตึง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 พี่ตึงโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้
โอ้ my god ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงตึงตึง
โอ้ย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 เข้าทุกดอก
นี่พี่มาแอบแอบตรงนั้นบูนี่ ผมช่วยอยู่ผมช่วยพี่พี่วิ่งมาผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
โอ้ยโอ้ย
ผมยิงอยู่มันจะตายแล้วมันจะตายพี่มันจะตายแล้วผมยิงอยู่ตายแล้วตายแล้วพี่แอบตรงนี้แอบนี่แอบนี่พี่ชิบหายแล้วพี่ยิงมันหน่อยดิ
กำลังยิง
มันยิงพี่มันยิงพี่มันยิงพี่ เฮ้ยมึงกูตีเหรอกู reload ลูกปืนอยู่โอ้ยมันยิงมันยิงโอ้ยโอ้ยกูตายเพื่อนมาช่วยเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยิงไม่เข้าโอ้เพื่อนกูไม่ช่วยยิงเลย <laughs> เพื่อนไปไหนกันหมดวะเนี่ย
เข้าทุกดอก
เอาล่ะพี่ ได้เวลาเจอของจริงและอันนี้
รถถังเขาคันยังใหญ่รถถังคันนิดเดียว
เป็นไงรถถังผมเบิ่มไหมของพี่แม่งจะคันกระตีดหนึ่งซึ่งโคตรไม่เหมาะกับตัวพี่เลยจริงๆผมต้องเล่นคันพี่นะพี่ต้องมาเล่นคันผมไปดูดิ
ไม่ได้ยิงใครโอ้
พี่พี่ถอยมานี่พี่ถอยมานี่ที่ถอยมานี่ผมนี่
ไปแล้ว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 
อ่าเนี่ยตรงนี้มีตรงนี้มีเยอะโอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ตีโอบมันตีโอบมันตีโอบ
พี่เราไปเราต้องไปกวนตีนมันเว้ยเราต้องไปยึดฐานมัน
ใช่
นี่ตรงนี้มีคันหนึ่ง เอ็ม แปด เอ หนึ่งปาปาปาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เรียบร้อยอืออือเจอกระสุนเปิดโปร
ผมไปช่วยเพื่อนก่อนจานเพื่อนมันรถตะแคง
ผมกำลังไปผมกำลังไปโทษทีว่ะพี่ชายเปิดโปรกระสุนลูกละสี่หมื่นนะครับก็มาดิกระสุนละสามพันอะยิงตายเลยเอาเอามันอย่างเดียว เอามาอย่างเดียวเอามาอย่างเดียว อุ้ยผมโดนแรงว่ะเฮียแล้วพี่ผมโดนโคตรแรงเลยพี่ยิงมาหน่อยพี่ยิงมาหน่อย เฮ้ยกูระเบิด กูตายพี่ผมตายแล้วว่ะผมฟางที่เหลือเลยไม่น่าเปรี้ยวเลยกูมองไม่เห็น ถ้าพี่มาเลือดมันจะหมดแล้วพี่เหลือสี่สิบพี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลย
จานไป
ยิงมัน ยิงไม่โดน
โดน
ใจเย็นใจเย็นเออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอีกนัดเดียวพี่ยิงโดนระเบิดเลยโอเคระเบิดแล้วระเบิดแล้ว เออนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นพี่โคตรโคตรไกลอ่ะนู้น
มันหนีอะดิ
มันหนีอะพี่มันเหลือเอ้าชนะแล้วพี่เราชนะแล้ว
อู้หู้ยิงเครื่องบินแม่งเลยสัตว์
โอ้
ชนะเฉย
เอาโหย บอกเลยว่าตึงมากพาพี่โยชิมาเล่น <laughs> อ้าวเป็นไงกันบ้างพวกเราโยชิสามร้อยได้สัมผัสกับรถถังของจริงนะได้ข่าวว่าชื่นชอบรถถังไงอยากจะเจอของจริงก็ได้เจอกันเลยในคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมบอกแล้วเล่นกับเพื่อนได้สนุกแน่นอนใครที่จะโหลดเกมนี้นะครับโหลดที่ลิงก์ด้านล่างกันเลยนะผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วแล้วก็อย่าลืมเติมโค้ดด้วยละกัน นะเติมโค้ดปุ๊บจะมีรถถังฟรีแจกให้ด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่านี่ของฟรีเราอย่าพลาดกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างล่างกันหน่อยละกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ใครที่มีเพื่อนอยากจะเล่นก็ชวนกันมาเติมโค้ดด้วยละกันโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย เจอกัน เชีย